สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆบ้านไหนที่มะละกอติดดอก แต่ว่าดอกเขาก็ร่วงไปไม่ติดผลกันบ้างไหมคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร บางครั้งนะคะสาเหตุของเขาอาจจะเกิดจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะทำให้ต้นมะละกอของเราได้รับน้ำฝนมากเกินไปค่ะ ซึ่งในน้ำฝนนะคะ เขาจะมีไนโตรเจนที่สูงค่ะ ไนโตรเจนนะคะ เขาจะเป็นตัวธาตุอาหารที่บำรุงใบค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเราสังเกตดูนะคะว่าใบของมะละกอจะเขียวเป็นพิเศษเลย แต่ก็แลกมากับการที่ดอกของเขาร่วงนั่นเองค่ะ ดังนั้นหนิงจะพาเพื่อนๆมาทำวิธีที่ทำให้ดอกของมะละกอไม่ร่วงค่ะ วิธีนี้นะคะใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหมักนะคะ เราทำเสร็จเราสามารถใช้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็มีสองอย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือหนึ่งนะคะกะปิค่ะ ซึ่งในกะปินะคะ เขาก็จะมีไตรโคซานค่ะ ที่ช่วยในการทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคและแมลงนะคะ อีกทั้งกะปินะคะ เขาก็จะเป็นตัวเร่งให้ออกดอกติดผลได้ดี รวมถึงทำให้ขั้วของมะละกอมีความเหนียวด้วยค่ะ เราจะใส่ลงไปแค่ปลายช้อนก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ ต่อไปก็คือนมจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ใส่เติมลงไปสองช้อนค่ะ ในนมจืดนี้นะคะ เขาก็จะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชหลายอย่างเลยอะค่ะ เช่น โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุอื่นๆนะคะ ซึ่งจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น เร่งการแตกยอดออกดอกและการติดผลของมะละกอด้วยค่ะ หลังจากที่เราเติมส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ทำการคนให้กะปิละลายค่ะ หลังจากที่กะปิเขาละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมลงไปในน้ำปริมาณ ห้า ลิตรค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงถังฉีดค่ะ วิธีนี้นะคะจะสามารถใช้ได้นะคะ ตอนที่มะละกอติดดอกแล้วเท่านั้นนะ ส่วนการฉีดพ่นนะคะ ให้เพื่อนๆนะฉีดพ่นทั่วทุกดอกได้เลยค่ะ รวมถึงใบของเขาด้วยค่ะ ให้เราฉีดให้ทั่วเลย และวิธีการนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพราะดอกมะละกอเขาก็จะทยอยออกมาอยู่เรื่อยๆค่ะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้สลับจากทางดินมาใช้การให้สารอาหารทางใบนะคะ จะดีมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เวลาที่เหมาะสมสำหรับการฉีดพ่นฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ฉีดช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ หลีกเลี่ยงการฉีดในช่วงที่มีแสงแดดจัดด้วยนะคะ วิธีการนี้นะคะจะช่วยให้ดอกมะละกอลดการหลุดร่วงได้ค่ะ แล้วก็ทำให้ขั้วของมะละกอเหนียวมากขึ้นด้วยค่ะ ทำให้เพิ่มการติดผลได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ยังไงลองเอาไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หนิงไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย